วัสดีชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ หลังจากที่ตัวเกมได้อัปเดตไปเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ได้อัปเดตนักเตะครับที่ใช้ ดาวสีเหลืองนะครับ 5 ดาวแรกนะครับ จะเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับ แล้วผมได้ทำการไปแลกนะครับ นักเตะที่เป็น CMF นะครับ หรือว่า Center Midfield นะครับ ของบาร์เซโลนานะครับ อย่างเปดรีมาเล่นดูนะมาลองเล่นดู ดีมากครับ เล่นดีมากเลยนะครับ ตัว AI จะค่อนข้างดีมากเลยนะครับสำหรับใครที่ขาดนะครับ ขาด ตัว Center Midfield ดีๆนะครับสำหรับสายฟรีเลยครับ อันนี้โคตรดีของดีของสายฟรีอีกแล้วนะครับ ถ้าใครอยากแลกตัวนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปนะว่าแลกตรงไหนนะครับ ใครที่รู้แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ Special Player List เราเข้าไปนะครับ มันจะแจ้งเตือนมาอย่างนี้ทุกคนนะครับ แล้วก็เราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนหานะครับ ที่เป็นดาวนะครับเนี่ย มันจะมี ใช้ 5 ดาว ใช้ 4 ดาว ใช้ 3 ดาว แต่เราจะมาเน้นตรงนี้นะครับ เป็นการ์ดไฮไลท์นะ นี่นะครับ ที่เป็น 5 ดาวนะครับ แตะเข้าไปนะครับ นี่มันจะมี นักเตะนะครับ CMF ถึง 96 เลยนะครับตัวโอค่อนข้างดีเลยนะครับกดเข้าไปนะครับ แต่ผมแลกแล้วนะ ผมแลกแล้วเอาไปเล่นดูแล้วนะครับ เนี่ยอย่าง เปดรี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูไส้ในหลังจาก ขนาดเรายังไม่ได้อัพนะครับ นี่เห็นไหมครับ ball control การส่งบอลถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ เกมรับก็พอใช้งานได้ครับ ไม่ขี้เหร่มาก speed ก็ถือว่ากองกลางนะครับ center midfield speed ขนาดนี้ถือว่าดีแล้วนะครับ ไม่ช้าไม่เร็วนะครับ เราอัพไป ได้ 80 กว่าก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ นี่ครับ stamina balance ค่อนข้างดีนะครับ skill นะครับ double touch passing turn นะครับซัมโอค่อนข้างจะ เต็มนะครับ ก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ skill player skill ใช้มาดีครับ AI สไตล์ก็ ค่อนข้างให้มาเยอะเลยนะครับ ดูนะครับเล่น ได้ทุกตำแหน่งนะครับ ตั้งแต่กลางถึงหน้านะครับ ถือว่า คุ้มนะครับสำหรับสายฟรีถือว่าคุ้มผมถือว่าคุ้มเลยครับ คือใช้งานได้ดีเลยครับ หลังจากที่เราได้แลกมาแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดูไส้ในนะครับ หลังจากที่เราอัพแล้วมันจะได้อยู่ประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ ไปดูนะครับ นี่นะ นี่ครับหลังจากเราอัพแล้วนะครับ ตัวข้างหน้าคือตัวที่ใครที่ไม่มีโค้ด boost นะครับ มันก็จะได้อยู่ตัวข้างหน้านะ เส้นข้างหน้านี่นะครับ นี่นะครับก็จะได้ไส้ในสวยๆเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ speed ก็ 80 กว่าก็โอเคเลยนะครับกองกลาง เซนเตอร์มิดฟิลด์นี่ stamina เล่นได้ตลอดทั้งเกมอยู่แล้วครับ balance 80 กว่านี่คือแข็งเลยนะครับ ตัวความแข็งแกร่งกับ balance เนี่ยมันจะมาคู่กันครับ ถ้า balance น้อย แต่ความแข็งแกร่งเยอะก็แข็งเหมือนกัน แต่ถ้าความแข็งแกร่งน้อย balance เยอะก็แข็งเหมือนกันนะครับ นี่ตัวข้างหลังคือ boost กับโค้ดแล้วนะครับ ก็จะได้ไส้ในสวยมากครับ สวยๆเลย แตะ 90 ทั้งหมดเลยนะครับกองกลางเซนเตอร์ถือว่าดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเลยว่าผมอัพเป็นแบบไหนนะครับ เข้าไปเลยครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอัพ auto มันจะได้ overall ครับอยู่ประมาณ 96 นะ แต่ผมจะเน้นไส้ในนะครับ ก็จะได้ overall อยู่ประมาณ 95 นะครับ ตัวจบสกอร์ก็บวก 1 การส่งบอลก็ 9 การ control บอลก็ 4 ครับ speed ต้น 5 แล้วก็ speed 12 เกมรับอีก 4 นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะ ใครจะไม่ทันก็แคปไว้ได้ครับนี่ นี่นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบเป็นคลิปที่เป็นแนวแบบนี้นะครับ ที่พาหานักเตะดีๆ แล้วก็เอามาเล่นมาเสริมทีมครับสำหรับสายฟรีก็ ชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ